สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกันอีกแล้วนะคะกับชาย Happy Channel ค่ะ วันนี้นะคะ ไปฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งมาค่ะ ถามว่าตื่นเต้นไหมตื่นเต้นมากค่ะ ว่าจะนอนพักผ่อนให้เร็วหน่อยเมื่อคืนนะคะ นอนไม่หลับค่ะ ตื่นเต้น เนื่องจากว่าเราเสพข้อมูลมากมากมายหลากหลายเนาะ เราก็มีการการตื่นเต้นเล็กน้อยค่ะ แล้วหลักฐานที่เราจะใช้ในการไปยื่นนะคะ ที่เคาน์เตอร์ที่เราจะฉีดวัคซีนค่ะ ชาไปฉีดที่โรงพยาบาลใกล้บ้านนะคะ ก็ประมาณห่างไปประมาณหนึ่งกิโลค่ะ ชื่อโรงพยาบาลโชเซนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีใบที่เราจะใช้ในการกรอกนะคะ อันนั้นชายื่นไปแล้วนะคะ จะมีทั้งหมดมาเอกสารอย่างนี้มาให้เราสองชุดค่ะ ชุดที่หนึ่งได้ถูกใช้ไปแล้วนะคะ แล้วก็นี่กรอกให้เรียบร้อยค่ะ เรามีโรคประจำตัวอะไรยังไงไหม แล้วก็อีกแผ่นนี้นะคะ จะเป็นสติกเกอร์ค่ะ อันนี้คือตัวสำคัญมากเลย เนื่องจากถูกใช้ไปแล้วนะคะ ก็จะถูกดึงออกไปหนึ่งอันเนี่ยค่ะ เป็นไฟเซอร์นะคะ แล้วเขาก็จะตัวที่เราฉีดให้แล้วเขาก็จะมาติดตรงนี้ค่ะว่าเป็นไฟเซอร์ค่ะ พอมาครั้งที่สองเขาก็ต้องดึงตรงนี้ไปนะคะ แล้วก็จะมาแปะอีกอันนึงว่าตรงนี้เป็นไฟเซอร์ครั้งที่สองก็เหมือนกับเป็นใบ คล้ายๆกับเราที่เราต้องไปยื่นลงทะเบียนที่อำเภอญี่ปุ่นเพื่อจะทำเป็นพาสปอร์ตนะคะ ติดตัวเราเวลาที่เราจะเดินทางไปต่างประเทศค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะก็จะเป็น บัตรประจำตัวของเราซึ่งชาใช้ใบขับขี่นะคะ ในการ ลงทะเบียนวันนี้ ก็จะไปถึงก่อนเวลา สิบห้า นาทีค่ะ ได้ฉีดจริงๆ คือเวลาบ่ายโมงสิบสามนาทีนะคะ ก็ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ก็ไปรอจุดที่หนึ่ง ก็จะมีคนมาเดินเช็คเอกสารเราค่ะ พอจุดที่สองก็ไปที่เคาน์เตอร์เช็คเอกสารนะคะว่า ชื่อที่เราลงทะเบียนไว้แล้วสำหรับวันนี้เขาก็จะเช็คว่าชื่อตรงไหมที่อยู่โอเคไหม แล้วเสร็จแล้วก็จะไปนั่งรอตามจุดที่เขารอตามจุดต่างๆ ตามคิวอะค่ะ ก็ขยับไปเรื่อยๆนะคะ จนไปถึงจุด ที่สามนะคะ ไปพบกับคุณหมอ เขาต้องตรวจอาการก็ไม่เชิงตรวจนะคะ เขาก็ถามเราก่อนค่ะ ว่าเรามีภูมิแพ้อะไรไหม แพ้ยาอะไรไหม อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่แพ้ก็ผ่านค่ะ ขั้นตอนถัดไปก็ถึงขั้นตอนการฉีดค่ะ ค่ะ ก็ตื่นเต้นมากเลยนะคะ พอถึงเวลาที่เราจะฉีดจริงนะคะ เขาก็บอกว่าให้ถกแขนเสื้อขึ้นนะ อาจจะมีอาการจึ๊กกึดภาษาญี่ปุ่นจึ๊กกึดก็แปลว่าคล้ายๆกับเป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นเหมือนคำประกอบนะคะ แบบว่าจึ๊กนึงนะอะไรอย่างเงี้ยจะมีอาการจึ๊กนึงนะ อย่างเงี้ยค่ะ ชาก็แบบว่าเตรียมใจว่าต้องเป็นจึ๊กใหญ่แน่ๆเลย ผลปรากฏว่า จึ๊กกึดก็คือจึ๊กนึงจริงๆค่ะจึ๊กอย่างเงี้ยค่ะ จึ๊กเดียว แล้วก็ประมาณว่าอ้าวเสร็จแล้วเหรอ ไม่ทันจะถึง สามสิบ วินาทีเลยมั้ง เร็วมากเลยค่ะ แล้วขั้นตอนถัดไปเขาจะมี สร้อยให้เราแขวนนะคะ เป็นเหมือนป้ายอะค่ะ แขวนว่าฉีดเรียบร้อยแล้ว ให้เราไปนั่งรอก็คือในห้องที่ฉีดนะคะ เขาก็จะมีเป็นเก้าอี้เรียงกันเลยค่ะ ห่างกันประมาณ หนึ่งเมตรมั้งคะ ห่างกันนั่งเรียงกันในห้องนั้นก็มีประมาณยี่สิบ ประมาณ ยี่สิบสามสิบ คนได้ค่ะ นั่งห่างๆกันค่ะ แล้วเขาก็จะ เขียนเลยค่ะ ชาฉีดเวลาบ่ายโมงสิบสามนาที ในกระดาษบนแฟ้มของชาที่เขาให้มาก็คือ ชาจะต้องนั่งรอในห้องนี้ จะออกจากห้องนี้เวลาบ่ายโมงยี่สิบแปดนาที เป็นไงคะ ญี่ปุ่นเป๊ะไหม เป๊ะมากค่ะ เมืองไทยชาไม่ทราบนะคะ พอถึงเวลาของเรานะคะ เราก็ดูเขาก็จะมีตั้งเวลาไว้หน้าห้องเนี้ยค่ะ ว่าเวลาบ่ายโมง ยี่สิบแปดนาทีก็ให้เราลุกนะคะ เอาป้ายแขวนที่เขาแขวนคอเราไว้เนี่ยไปคืนตรงพนักงาน แล้วก็เราก็สามารถที่จะ กลับบ้านได้เลยนะคะ หรือบางคนเขาก็ยังนั่งพักตรงแบบ ออกนอกจากห้องนั้นไปอีกหนึ่งก็คืออยู่ในอาคารของโรงพยาบาล ก็มีค่ะเป็นส่วนน้อยค่ะ แต่ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าถ้าเราไม่มีอาการอะไร เราก็สามารถที่จะกลับบ้านได้เลยค่ะ ก็ขับรถกลับบ้านมานะคะ นี่ก็เป็นเวลา ผ่านมาสองชั่วโมงแล้วค่ะ ก็ยังตอนนี้ยังปกติดีหลั่นล้าดีนะคะ ก็จะไปทานข้าวนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เห็นหลายๆคนก็บอกว่าจะมีอาการปวดแขนในวันถัดมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องมาดอดูอาการกันต่อไปนะคะ สำหรับชาก็มาบอกนะคะ ประสบการณ์จากการที่ฉีดกับตัวเองแล้วก็ตอนนี้โอเคดีค่ะ ก็มาบอกเล่าให้เพื่อนๆได้ทราบว่าก็มีมากมายหลากหลายนะ แต่ละคนก็อาการก็อาจจะไม่เหมือนกันนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะเพื่อนๆ ถ้าเราฉีดเราก็สบายใจถามว่า ทีแรกนะคะ ก็ไม่ได้อยากจะฉีดนะคะ ก็ฟังข่าวสารมาเยอะนะ เราก็ไม่กล้าฉีด แต่ถ้าตอนนี้เนี่ยสำหรับตัวชายเองเนี่ย มีความตั้งใจนะคะ ว่าจะกลับบ้านนะคะ กลับไปไทยค่ะ ไปหาคุณพ่อนะคะ ก็เลยมีความจำเป็นค่ะ อย่างมากว่าเราจะต้องฉีดให้ครบสองเข็มก่อน เพื่อเราจะได้มีใบพาสปอร์ตนะคะ ที่จะใช้ในการเดินทางข้ามจังหวัดด้วยอะไรเงี้ยค่ะ จะทำให้เราสะดวกสบายในการเดินทางด้วยค่ะ นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ ให้ได้ไปฉีดกันเร็วๆ แล้วก็ขอให้โชคดีกันทุกคนค่ะ สำหรับชาก็จบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ